เลยค่ะ แล้วเป็นไงบอกด้วยนะ เป็นไงคะ เป็นไงมั่ง อืม
เยี่ยม อร่อย
อืม อ่ะ
ข้าวสุกป้าอาร์ต
เป็นยังไงคะ เป็นยังไงบ้างคะ เป็นยังไงบ้าง ต้าเหนิง ฮะ
อร่อยค่ะ
เอ้ย หนึ่งสองสาม อ่ะ
แบบอะไร อร่อยค่ะ
อืม